แบงค์แบงค์
ครับ
กล่องนั้นไว้ตรงนี้หน่อย อ่ะขนมาเลย เออแอปเปิลนะไปไว้ตรงนู้นตรงนู้น มุมนั้นอะใช่ โอเค
สวัสดีครับ พอดีผมมาสมัครงานนะครับ
อืม ขับรถเป็นเปล่าเราอะ
ขับเป็นครับ
พร้อมเริ่มงานวันไหน
เจ๊ มานี่ก่อน นี่เจ๊ ไอเนี่ยมันคนแถวบ้านจูเอง ได้ข่าวว่ามันเพิ่งออกมาจากคุกนะ เจมส์ต้องรับหรอก
เออน้อง พอดีว่าพนักงานพี่อ่ะเพิ่งบอกพี่ว่า ได้คนงานแล้วอ่ะ ขอโทษน้องด้วยนะ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ พี่ครับพอดีผมมาสมัครงานนะครับ พี่ครับ พอดีผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วครับ ผมจะขอหมูปิ้งสักไม้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ของซื้อของขายให้ไม่ได้หรอก ไปหาร้านข้างหน้าเลยดูสิเนี่ยแต่งตัวก็สกปรก มอมแมมมากเลยไปเลยไป
ครับขอโทษครับขอโทษ
ไปเลย
เอ้าสวัสดีเพื่อน นายสบายดีไหม
สบายดี
พอดีเรามาหางานทำอ่ะ นายพอจะรู้ไหมว่าแถวนี้มีที่ไหนให้แบบสมัครงานบ้าง
ไม่รู้อ่ะขอโทษนะเพื่อนเราต้องไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
คือผมหมดหวังกับชีวิตนะครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรดี
ไม่ขนาดนั้นมั้งไหนลองเล่ามาสิ
คือ ผมเพิ่งออกจากคุกมาครับ
อือฮึ
ผมไปสมัครงาน ที่ไหนก็ไม่มีใครรับผมเลยครับ
อืม
ผมอยากทำงานหาเงินนะครับ
อืม เออที่ร้านพี่อ่ะ ก็มีงานให้ทำนะ พอดีขาดคน งานอยู่พอดีเลย
จริงเหรอครับพี่
อ่า พอล้างจานได้ไหม
ผมทำได้หมดเลยครับ
โอ้ อ่ะ ไป มา นี่ร้านพี่
อ๋อครับ
ร้านไม่ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่ามาทำงานกับพี่หนทางเรายังมีอีกมากมาย
ครับ
อย่าไปคิดว่ามันหมดหนทาง
ครับ
เรามาเริ่มต้นกันใหม่ที่นี่นะ
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่
ไปเออ